นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ The Art of Teaching Children: All I Learned from a Lifetime in the Classroom ของ Phillip Done นี่คือหนังสือแห่งประวัติศาสตร์อีกเล่มหนึ่งซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเรียนรู้ต่อสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเรียนอยู่ในโรงเรียนเรียนอยู่ในสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรารวมไปถึงการเรียนรู้จากทุกๆหนแห่งบนโลกใบนี้เราทำอย่างไรถ้าเกิดสมมุติว่าวันหนึ่งเราค้นพบว่าการเรียนรู้ที่เราเรียนรู้เนี่ยมันหยุดไปตั้งแต่เราเรียนจบไปแล้วและการเรียนรู้ในห้องเรียนถ้าเราเป็นคุณครูคนหนึ่งเราจะสามารถสอนเด็กนักเรียนได้อย่างไรให้เขามีความคิดที่ดีขึ้นมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นรวมไปถึงเขาสามารถค้นพบเจอตัวเองอย่างสิ่งที่เขาเป็นได้จริงๆผมเชื่อว่าสถาบันการศึกษาเนี่ยเป็นสถาบันที่สำคัญมากเลยและเป็นสถานที่เดียวเท่านั้นที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าสังคมเพื่อนคุณครูผู้คนมากมายในสังคมนั้นเป็นอย่างไรผมเชื่อว่าวัยเด็กทุกๆคนก็จะมีเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันอย่างเช่นเราไปโรงเรียนเราเจอคุณครูเรารู้สึกว่าโอเคเพื่อนคนนี้คนนั้นเขาเป็นนิสัยแบบนั้นแบบนี้เราอยากเป็นคนที่สำคัญที่สุดเราอยากที่จะเป็นคนเด่นคนดังในกลุ่มเพื่อนหรือว่าอาจจะมีเด็กบางประเภทที่อาจจะเป็นคนเก็บตัวเงียบๆขรึมๆไม่ค่อยที่จะพูดจาอะไรเท่าไหร่นักแต่เขาก็ต้องการที่จะมีความคิดของตัวเองเขาต้องการโลดแล่นโดยความคิดของเขาโดยที่ผู้คนรอบข้างหารู้ไหมว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่แน่นอนเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันเราก็จึงเกิดสังคมเกิด community เกิดความคิดที่มันหลากหลายเพิ่มมากขึ้นเมื่อสิ่งสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งสิ่งหนึ่งก็ย่อมตามมาด้วยเหตุปัจจัยอย่างสิ่งที่มันควรจะเป็น หน้าที่ของเราไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือเป็นครูก็คือรู้จักที่จะเรียนรู้ในชีวิตประจำวันให้มากที่สุดและเราจำเป็นต้องเรียนรู้อย่างไม่หยุดยั้งผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเป็นหนังสือที่คุณครูและคนที่ต้องการเอาชนะใจเด็กทุกคนจำเป็นต้องอ่านซึ่งมันมีความหมายต่อใจถ้าสมมติว่าเราต้องการเอาชนะใจเด็กนักเรียนรวมไปถึงเด็กทุกคนบนโลกแน่นอนหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ทุกคนต้องควรอ่านเลยมันอาจจะเป็น The Must Read ของชีวิตชีวิตหนึ่งที่เกิดขึ้นมาเลยด้วยซ้ำแน่นอนการที่เราเลี้ยงลูกหรือว่าการที่เราพยายามเอาใจเด็กนักเรียนเนี่ยในบางครั้งอาจจะเป็นสิ่งที่ยากมากๆแล้วมันเป็นความท้าทายอย่างยิ่งหน้าที่ของเราก็คือค่อยๆสอดแสวงหาตัวเองค่อยๆเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราทำต่อไปนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อโลกใบนี้จริงๆหรือเปล่าการที่เราเป็นคุณครูคนหนึ่งแน่นอนเรากำลังสร้างเด็กคนหนึ่ง เรากำลังสร้างทรัพยากรบุคคลที่ประเมินค่าไม่ได้เลยเด็กบางคนอาจจะเป็นนักธุรกิจเด็กบางคนอาจจะเป็นกัปตันเด็กบางคนอาจจะเป็นคนที่มาเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้เป็น architect นักนวัตกรรมใหม่ในรูปแบบใหม่ๆที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อนแน่นอนทุกวันนี้เรามีอาชีพต่างๆมากมายเด็กบางคนอาจจะเป็นเด็กธรรมดาที่มีส่วนสำคัญต่อสังคมในระบบ infrastructure หรือโครงสร้างพื้นฐาน นี่เป็นสิ่งที่สำคัญว่าเราจะไม่ดูถูกใครเราจะไม่ไปมองว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเลือกอาชีพนั้นอย่างเดียวหรือต้องไม่ทำอะไรเลยอย่างเดียวแน่นอนแต่ละคนมีเหตุปัจจัยและมีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ที่ไม่เหมือนกัน ผมเชื่อว่าการที่เราเป็นครูที่ดีเนี่ยก็คือการให้เราเปิดใจรับว่าเด็กแต่ละคนมีความแตกต่างและมีความหลากหลายอย่างยิ่งมันเหมือนกับว่าเราพยายามไม่ไปจัดหรือตัดสินเด็กคนไหนเลยเราพยายามที่จะเรียนรู้จากทุกๆคนรู้ว่าแต่ละคนอาจจะเจอตัวเองไม่เท่ากันบางคนอาจจะเจอตัวเองช้าบางคนอาจจะเจอตัวเองเร็วซึ่งแน่นอนว่าไทม์ไลน์นี้อาจจะไม่สามารถระบุชัดเจนหรือว่าเจาะจงไปได้เลยว่าวันนี้ต้องเป็นแบบนี้วันนั้นต้องเป็นแบบนั้นเราแค่เป็นคนเกลาตัวตนของเด็กทุกๆคนให้เท่าเทียมกันมากที่สุดและเราก็ค่อยสังเกตว่าแต่ละคนจะไปทิศทางใดได้มากที่สุดการรวบรวมประสบการณ์นานนับหลายสิบปีเราจึงจำเป็นต้องขบคิดว่าสิ่งใดให้เราให้ความหมายแก่สิ่งนั้น เมื่อสิ่งสิ่งหนึ่งกำหนดคุณค่าขึ้นมานิยามของมันจะเป็นอย่างไรมันขึ้นอยู่กับเราให้ค่ามันผมเชื่อว่าความหมายในพจนานุกรมก็คือคนคนหนึ่งให้ค่ามันให้ความหมายกับมันเหมือนกันกับการใช้ชีวิตเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่การให้เราเป็นคุณครูการให้เราเป็นนักเรียนการให้เราเป็นอาจารย์เป็นสิ่งใดก็ตามที่เราพยายามบอกสอนคนอื่น เราพยายามให้ค่ากับสิ่งนั้นมันเป็นเพียงเพราะเหตุผลใดแน่นอนความอดทนอดกลั้นแน่นอนบางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแรงหมดไฟกับการทำงานในสายอาชีพนี้แน่นอนผมเชื่อมาตลอดว่าอาชีพคุณครูไม่ใช่เป็นอาชีพที่ง่ายเลยเป็นอาชีพที่ยากอย่างยิ่งและต้องใช้ความอดทนที่สูงลิ่วเลยเราพบเจอพ่อแม่ของเด็กที่อาจจะไม่เหมือนกันบางคนเป็นพ่อแม่ที่เข้าใจลูกบางคนเป็นพ่อแม่ที่ไม่เข้าใจลูกบางคนให้ท้ายลูกแถมยังเข้าอีหลอบว่าเป็นพ่อแม่รังแกฉันด้วยซ้ำไปเราจะไม่ได้เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ในณวันนี้แต่เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เข้าใจทุกสรรพสิ่ง เราต้องเปิดใจรับทุกๆอย่าง เราต้องเป็นคุณครูที่พร้อมเรียนรู้เหมือนกันเด็กเขาก็พร้อมเรียนรู้คุณครูก็ต้องพร้อมเรียนรู้เช่นเดียวกันเราต่างคนที่ต่างต้องเรียนรู้ไปซึ่งกันและกันในโลกใบนี้ในสังคมแบบนี้และในระบบทุนนิยมที่ไม่มีใครกล้ามาบอกเลยว่าเงินเป็นสิ่งที่หาง่ายเราทุกคนล้วนแต่บอกว่าเงินเป็นสิ่งที่หายากและนั่นแหละเป็นคำตอบว่าเราต้องพยายามเกลาให้ทุกๆคนเข้าใจว่าเงินทองเป็นสิ่งที่ไม่ไกลตัวและสิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือเราจะมีความสุขได้อย่างไรท่ามกลางเงินทองที่มันไม่ค่อยมีเป้าหมายของการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นคุณครูนักเรียนนั่นก็คือการสั่งสอนให้นักเรียนทุกคนรวมถึงตัวเราเองมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าเมื่อการมีคุณค่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินในบัญชีเมื่อการมีคุณค่านี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสมุดพกว่าเราจะมีคะแนนจิตพิสัยเป็นอย่างไร เราทุกคนอาจจะเป็นคนที่เรียนไม่จบเราทุกคนอาจจะเป็นคนที่เรียนจบในสถาบันการศึกษาที่มีอันดับที่สูงมากที่สุดบนโลกใบนี้แต่เราจะไม่ได้ดูถูกดูแคลนกันเราจะเปิดใจรับและเข้าใจว่าคนที่สูงไม่ได้สูงเพียงเพราะการศึกษาแต่เขาสูงเพราะใจเขาสูงเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามอบคุณค่าที่แท้จริงให้กับเด็กทุกๆคน เมื่อเรารู้ว่าไม่ว่าจะเป็นคะแนนจิตพิสัยหรือว่าสมุดทำความดีในสมัยก่อนที่ผมได้ร่ำเรียนมาผมรู้ว่าสิ่งนี้อาจจะไม่สำคัญเลยแต่แน่นอนสมุดเหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อชีวิตมนุษย์คนหนึ่งนั่นคือการที่เราจดจำได้ว่าอย่างน้อยเราทำอะไรเพื่อใครเราเริ่มทำความสะอาดบ้านไหมเราเริ่มช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านหรือเปล่าเราเริ่มช่วยสังคมเพียงแค่เราหยิบขยะจากพื้นเนี่ยลงถังขยะด้วยตัวของเราเองแค่นี้เราก็ทำความดีแล้วผมเชื่อว่าสมุดทำความดีนี้มันไม่ได้ทำให้เราเป็นคนดีมากขึ้นแต่มันทำให้เราตระหนักรู้ว่าการทำความดีนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลยเราทำได้ทุกๆวันใกล้ตัวเราสังคมนี้มันมีพื้นที่ให้เรามากมายในการทำความดี เราอย่าเพิกเฉยอย่างเด็ดขาดและเราอย่าคิดไปว่าไม่เห็นมีที่ไหนให้เราทำความดีเลยแต่เราจงตระหนักว่าทุกๆที่มีโอกาสให้เราทำความดีทุกๆเวลาแม้กระทั่งเราตื่นจนกระทั่งเรานอนหลับลงไป เราก็ต้องมีโอกาสในการทำความดีอยู่แล้วในทุกๆวันแม้ทั้งคนพูดดีกับเราเรายิ้มตอบกับเขาไปนั่นก็เป็นการทำความดีอีกแง่มุมหนึ่งเมื่อการให้เราเข้าใจว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องตอบรับอย่างไมตรีจิตส่งความเมตตาให้กับเขาเขาชวนคุยในสิ่งที่ดีเราก็ตอบรับอย่างสิ่งที่ดี นี่ยังเป็นหลักของการอยู่ร่วมกันเราจึงเป็นต้องสอนสิ่งเหล่านี้ให้กับเด็กๆเด็กรุ่นใหม่เขาก็จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตผมได้ยินแบบนี้เป็นประจำแล้วผมก็ยังเชื่อว่าเราทุกๆคนในณวันนี้อายุ20กว่า30กว่าเรากำลังเป็นคุณครูเรากำลังเป็นคนที่เป็นหัวหอกอันสำคัญในการสร้างบุคลากรในสังคมเราทำอย่างไรต่อไปมันขึ้นอยู่กับเราในณวันนี้เลยบางครั้งการหลงลืมไปบางสิ่งผิดพลาดล้มเหลวในฐานะของคุณครูก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร แต่เพียงเราอาจจะสวมหัวโขนของการมีความรู้มากเกินไป นี่เป็นเหตุผลของการที่เราเป็นคุณครูได้อย่างมีสติที่สุดนั่นก็คือเรารู้ว่าเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่แค่สวมบทบาทว่าเราเป็นคุณครูสอนนักเรียนผมเชื่อว่านักเรียนจะสัมผัสได้ถึงความผิดพลาดของคุณครูในแง่มุมของความเป็นมิตรมากกว่าความเป็นศัตรูนั่นหมายความว่าต่อให้คุณครูล้มลุกคลุกคลานมากแค่ไหนเด็กนักเรียนก็จะไม่ดูถูกดูแคลนแต่เด็กนักเรียนจะสังเกตและรับรู้ว่าคุณครูจะทำอย่างไรต่อความผิดพลาดเหล่านั้นมากกว่านี่เป็นสายตาของความบริสุทธิ์นี่เป็นสายตาของความเป็นเด็กแน่นอนเด็กบางคนอาจจะเป็นคนร้ายแต่ยังไงก็อย่าลืมว่ายังมีเด็กที่มีสายตาของความเป็นเด็กอยู่เสมอเขามองแบบเปิดใจเขามองแบบเข้าใจว่าคุณครูก็เป็นคนธรรมดาคนนึงแหละเราก็เป็นเด็กคนนึงเราก็ไม่รู้หรอกว่าคุณครูคนนี้เขาสามารถที่จะช่วยเราหรือว่าสอนเราได้อย่างสิ่งที่เราต้องการรู้หรือเปล่าแต่คุณครูเขาก็จะพยายามปรับตัวพยายามพัฒนาตัวเองพยายามเข้าใจและเรียนรู้ว่าการสอนคนคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและการสอนที่ยากสุดก็คือสอนตัวเราเองการสอนตัวเองนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่งมันเหมือนกับการเอาชนะใจตัวเองเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วมันก็จะกลายเป็นการถอดหัวโขนที่เรามีความรู้มากเกินไปกลายเป็นเราแค่มีความรู้และเรานำความรู้นี้มาช่วยคนอื่นต่อเท่านั้นเองสุดท้ายนี้จงมอบความรักความเข้าใจและความเมตตา ซึ่งเราไม่สามารถจะไปบังคับคนรับได้ว่าจะรับได้เท่าไหร่ หน้าที่ของผู้ให้คือใส่ใจให้มากที่สุดกับเป้าหมายที่ได้วางไว้ เมื่อเรามีเป้าหมายแล้วว่าเราจะเป็นคุณครูผมเชื่อว่านักเรียนก็ย่อมมีเป้าหมายเหมือนกันนั่นก็คือการเรียนให้จบในสถาบันการศึกษาพ่อแม่อุตส่าห์ส่งค่าเราเรียนมาให้เรียนและเราก็เรียนให้จบแน่นอนบางคนจะตั้งเป้าจะเป็นเบอร์หนึ่งเกรด A ของสายอาชีพต่างๆเขาก็มุ่งมั่นตั้งใจที่จะเป็นตรงจุดนั้นนี่ยังเป็นโอกาสทางสังคมที่ไม่เหมือนกันและลดหลั่นกันไป เราหน้าที่ครูมอบความรู้ให้กับนักเรียนให้ได้มากที่สุดเราให้100เด็กจะรับ10 20หรือไม่รับเลยก็เรื่องของเขาหน้าที่เราทุกๆคนไม่ว่าเป็นคุณครูหรือที่ปรึกษาก็ตามจงมอบให้กับผู้คนมากเท่าที่เรามากได้ให้เราจะตระหนักรู้เลยว่าวันหนึ่งถ้ามีเด็กนักเรียนรับได้80 90ถึง100เราจะมีความสุขมากๆเรารู้สึกว่าเราใจอิ่มเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาทุกๆวันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำการบ้านไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลความรู้หรือเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากชีวิตประจำวันสอนเด็กในสิ่งที่เขาต้องการที่จะเรียนรู้และเขาควรที่จะเรียนรู้ในเรื่องราวเหล่านี้นั่นแหละมันจะเป็นตัวต่อดอทมันจะเป็นตัวเชื่อมโยงให้เขารู้จักตัวเองมากขึ้นแล้ววันหนึ่งเขาจะมีความหมายกับชีวิตหนึ่งในสังคมอย่างแน่นอนขอให้เราตั้งใจมั่นเชื่อมั่นและศรัทธาว่าเป้าหมายของการเป็นคุณครูเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ